อาร์ตเป็นชายวัยสามสิบ ทำงานในกรุงเทพ ช่วงวันหยุดยาว เขาตัดสินใจขับรถกลับบ้านที่จังหวัดแพร่ เพราะแม่โทรมาบอกว่าอยากให้มาช่วยจัดบ้านเก่าเตรียมรับแขกผู้ใหญ่ เขาออกจากกรุงเทพช่วงสาย ขับเรื่อยๆ จนถึงเที่ยงคืน รถไม่มี จี พี เอส เพราะแบตโทรศัพท์หมด เขาจึงอาศัยดูป้ายถนนตามทางหลวงเป็นหลัก แต่พอขับเข้าป่าลึกจากทางแยกเล็กๆ ป้ายกลับหายไป ถนนเชิงเขาเงียบสนิท ไม่มีรถสวน ไม่มีบ้านคน สองข้างเต็มไปด้วยต้นไม้สูงและหมอกที่ลอยต่ำผิดธรรมชาติ อาร์ตเริ่มรู้สึกว่าหลงทาง ระหว่างกำลังที่จะกลับรถ สายตาเหลือบเห็นบางสิ่งทางขวามือเป็นประตูซุ้มไม้ผุพัง มีป้ายสลักลางๆ ว่า วัดป่าอุดมเลไลย ไม่เคยเห็นชื่อวัดนี้เลย อาร์ตพึมพำก่อนที่จะเห็นแสงไฟริบหรี่ข้างใน แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกกว่าก็คือ มีขบวนคนเดินออกมาจากวัด แต่งกายชุดไทยโบราณแบบสมัยอยุธยา สีซีดจางเหมือนชุดเก่าเก็บ พวกเขาเดินเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบ ไม่มีเสียง ไม่มีการพูด และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ทุกคนไม่มีใบหน้า